Section ที่สี่นะครับ section ที่สี่ ก็ขอกินกาแฟก่อน เสียงผมจะแหบลงเรื่อยๆนะครับต้องออกตัวนิดนึงเมื่อวานพูดทั้งวันนะครับสอนทั้งวันวันนี้เลยเสียงมันเปลี่ยนเล็กน้อย อ่ะ ก็มาถึง section ที่สี่นะครับก็คือ ทำให้ลูกน้อง work from home นะครับแล้วทำยังไงให้ได้งานนะครับก็อันนี้ก็ ไปรวบรวมข้อมูลมามีเทคนิคมี trick อะไรทั้งบ้านเราทั้งบริษัทฝรั่งอะไรเงี้ย นะครับ อ่ะ หลักการในการทำ work from home แล้ว work นะครับ work นะครับเขาตามทฤษฎีฝรั่งเนี่ยเขาบอกให้มองสามเรื่องนี้นะครับ นะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่อง process คือกระบวนการที่มันเป็นเนื้องานเราครับนะคือเอาเข้าจริงๆมันก็จะมีหลายแผนกใช่ไหมครับแผนกบัญชีการเงินฝ่ายขายแผนกบุคคล นะ process งานมันมีอะไรบ้างหรืองานบางอย่างมันเป็นงานโปรเจกต์งานบางอย่างมันทำเดือนละครั้งปีละครั้งอะไรเงี้ย นะครับเรื่องที่สองคือ tool ครับ tool มันคือเครื่องมือครับในการ work from home ต้องมีเครื่องมือให้ลูกน้องดีๆครับ เพราะมันเพราะเขาไม่ได้อยู่กับเรานะครับฉะนั้นเครื่องมือที่เราจะใช้ มีอะไรบ้างนะครับมันก็เหมือนกับ บี เอ็น ไอ เราเราใช้โปรแกรม Zoom อะไรเงี้ยแต่ในแง่ของการทำงาน work from home โปรแกรม Zoom โปรแกรมเดียวมันคงยังทำงานให้มันเหมือนทำงานจริงๆไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมีโปรแกรมอื่นช่วยด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อ่าไปต่อนะครับ เอ่อเรื่องที่สามที่ต้องมีนะครับก็คือเรื่องของ measurement นะครับจะต้องมี การการวัดผลนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนลูกน้องเราทำงานกับเรานะครับเราเดินไปเดินมาเราก็เห็นว่าลูกน้องทำงานนะครับ เนาะเอ่อ แต่แต่ work from home เนี่ยเราไม่เจอเขาเลยนะครับเราจะวัดผลยังไงว่าเขาทำงานนะครับคือมันก็มีพี่ๆบางคนถามผมว่าอาจารย์ถ้า work from home แล้ว กลัวกลัวมันจะไม่ work from home มันจะ sleep at home นะครับนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับหรือพูดง่ายๆคือหลายๆคนก็จะกลัวนะครับว่าลูกน้อง work from home แล้วเขาจะอู้หรือเปล่าเขาจะไม่ได้งานหรือเปล่าฉะนั้นคีย์ที่สำคัญคือ เรื่อง measurement นี่แหละตัวชี้วัดนี่แหละนะครับ เราจะเซตตัวชี้วัดยังไงจะวัดยังไงว่าลูกน้องอยู่บ้านและได้งาน ซึ่งอาจจะเป็น เค พี ไอ อาจจะเป็น โอ เค อาร์ หรือเป็น report อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้เป็นทฤษฎีของฝรั่งนะครับที่เขียนเข้าใจง่ายเพื่อล้อกับ สามเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าขยายความเรื่องแรกคือ process ครับ อันนี้นะครับเราก็เราก็จะต้อง เอางานของเราเนี่ยนะครับคือแต่ละบริษัทเพื่อนๆใน บี เอ็น ไอ คงไม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็คงต้องเอางานของตัวเองมาขึงนะครับว่าตกลงงานในบริษัทเราเนี่ยนะครับทั้งแผนกนั้นแผนกนี้ตกลงมันมีงานอะไรกันบ้างนะครับมันก็จะเป็น step ที่หนึ่งคือเรื่องของการ แยกงานนะครับแล้วก็ระบุผู้รับผิดชอบให้ชัดเจนซึ่งก็บอกก่อนนะครับ สถานการณ์วิกฤตแบบนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่ว่าอ๋อก็แยกงานแล้วไงมีการทำ เจ ดี Job Description อะไรเงี้ย นะครับอันนี้มันเป็นสภาวะวิกฤตแล้วมันก็ทำงานที่บ้านด้วยนะครับงานมันอาจจะกระจายให้คนทำไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เนาะ ต่อมานะครับ ต้องมีการระบุวันส่งมอบให้ชัดเจนนะครับเวลาเราให้งานลูกน้องก็ต้องบอกไปเลยนะครับงานไหนด่วนส่งเย็นนี้งานไหนไม่ด่วนส่งวันศุกร์ส่งอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยเขาก็ได้รู้นะครับว่ามันต้องเสร็จเมื่อไหร่นะครับเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ย ก็ก็บางทีมันก็อาจจะ priority ผิดงานงานไม่ด่วนนั้นทำก่อนงานด่วนนั้นทำหลังอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาก็คือจะต้องมีกระดานข้อมูล นะครับมีช่องทางที่ทำให้ งานบางอย่างมันมันมันต้องคุยกันนะครับมันมันต้องสื่อสารกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้มีตารางข้อมูลที่ทุกคนเข้าใจงานว่า step หนึ่ง step สองมันเสร็จแล้วนะแล้วสมมติมันจะไปลิงก์กับเพื่อนอีกคนนึง เพื่อนอีกคนจะได้รู้ว่าจะได้รับงานนะครับรับไม้เหมือนเราวิ่งผ่านเนี่ยส่งไม้กันพอดีมือ นะครับทำยังไงบ้าง อันนี้คือ process นะครับก็คือการ list งานออกมาชัดๆนะ เรื่องที่สองนะครับก็ก็คือเครื่องมือนะครับเครื่องมือตามทฤษฎี มันมีอยู่ สี่เครื่องมือที่ต้องเตรียมนะครับถ้าเรามีเตรียม ครบสี่อย่างเนี่ยนะครับมันก็จะ work from home ได้ดี คืออันแรกมันคืออีเมลนะครับก็มีกันทุกบริษัทนะครับอันนี้คงไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับ ก็ก็อีเมลที่ใช้ในการสื่อสารส่งข้อมูลนี่นั่นนะครับ ตัวตัวต่อมาคือ chat conference chat conference ก็ไว้ใช้ประชุมเพราะงานบางอย่างมันต้องมันต้องคุยกันบ้างนะครับมันต้องประชุมกันบ้างเราก็จะได้ นะครับมีโปรแกรมในการประชุมซึ่งซึ่ง Zoom นะมีตอนนี้มีเยอะเลยนะครับตัวฟงตัวฟรี Zoom อะไรเงี้ยที่ทาง บี เอ็น ไอ ใช้ก็ก็เป็น chat conference แบบหนึ่ง โปรแกรมประเภทที่สามคือเขาเรียก Task Management นะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่ไว้ list งานนะมันจะได้รู้ร่วมกันนะครับดูผ่าน cloud ดูผ่านออนไลน์ได้เลยว่าสมมติ list งานมาร้อยอย่าง แบ่งให้ใน A ทำสามอย่างใน B ทำห้าอย่างตกลง งานที่มันลิงก์ลิงก์กัน A ทำเสร็จหรือยังเพราะฉันเป็น B ฉันจะได้ทำต่อได้นะโปรแกรมพวกนี้เขาเรียก Task Management นะ แล้วก็โปรแกรมกลุ่มที่สี่เขาเรียก Measurement นะครับอันนี้คือต้องคิด คิดเครื่องมือในการวัดผลนะ นะครับคือบางบริษัทถ้า มี เค พี ไอ อยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีการสรุป เค พี ไอ ที่มันสามารถสรุป เค พี ไอ แบบออนไลน์ได้หรือว่าบางทีมันก็คือการ การโชว์ผลงานที่มันวัดเป็นตัวเลขได้อาจจะไม่ใช่ เค พี ไอ ก็ได้นะครับก็ต้องมีเครื่องมือ เครื่องมือแบบออนไลน์พวกนี้ในการโชว์พวกนี้นะครับที่มันออนไลน์ได้มันถึง work from home ได้ นะครับอันนี้ให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็เครื่องมือในการทำ task management เนี่ยอันนี้ให้ดู คือผมจะพยายามหาตัวที่มันไม่ต้องลงทุนนะครับ คือคือเดี๋ยวนี้มันมีของฟรีๆเยอะนะครับ ที่เราทำครบ สามสี่ อย่างนี้แบบไม่ต้องซื้อซอฟต์แวร์ให้เปลืองกระตังอะไรนะครับ ก็อันนี้เป็นโปรแกรม Task Management ก็ใช้ Google Sheet ธรรมดาเนี่ยแหละครับ นะเพื่อนๆโหลดใช้ได้เลยนะครับ มันก็เป็นการ list งานแบบออนไลน์ที่ลูกน้องเราทีมงานเราสามารถเปิดไฟล์นี้ดูที่ไหนก็ได้ เขาก็จะรู้ว่าเออที่เราประชุมกันมีงานกี่อย่าง แยกออกมากี่อย่าง อันไหน อันไหนเขาทำอันไหนเราทำอันไหนเพื่อนทำ นะครับ ก็ใช้ Google Sheet เลย อ่ะหน้านี้ให้ดูสรุปนะครับ จริงๆก็มีแชร์ออนไลน์ใน Facebook อะไรกันเต็มไปหมดนะครับ ก็คือตัวอย่างโปรแกรมสำหรับ Work from Home แบบฟรีๆนะครับ มีเพียบเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องของการวางแผนงานประชุมออนไลน์นะครับ ก็จะมี Zoom นะครับ Microsoft Teams อะไรเนี่ยนะครับ รวบรวมข้อมูลวางไอเดีย แชร์เอกสารเป็นคลาวด์ในการส่งข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปดูเอาได้นะครับ ตามชาร์ตนี้นะครับ ฟรีๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องลงทุน ส่งเอกสารก็มีเยอะแยะนะครับก่อนส่งเอกสารเนี่ยจะต้องเสียตังค์นิดนึงนะครับ อ่ะก็ต่อมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันตัวอย่างหลักการปฏิบัติในการ work from home ของ เครือ ซี พี เขา ทำกันในการ control เพราะว่าตอนนี้ ซี พี นี่ ถ้าถ้าไม่ใช่โรงงานนะครับ ส่วนที่เป็นออฟฟิศทั้งหมด work from home ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ น่าจะทำกันเกือบเดือนแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือข้อปฏิบัติของเครือ ซี พี นะครับ ในการ work from home ว่าฉากนี้เข้าใจง่ายสุดๆนะครับ ก็เขาจะแบ่งออกมานะครับว่าผู้บังคับบัญชานะครับ กับกับลูกน้องนะครับ กับพนักงานเนี่ยต้องทำอะไรบ้างในแต่ละเรื่อง นะครับ เช่น เช่นนะครับ หัวข้อแรกคือเวลาและสถานที่ทำงานนะครับ ก็หน้าที่ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าก็ต้องกำหนดเวลา นะครับ ในการทำงานปกติให้ลูกน้องรู้นะครับ เพราะบางทีเวลา work from home เนี่ยไม่บอกไม่บอกดีๆเนี่ยนะครับเขาก็ ตื่นตื่นเมื่อไหร่ก็ทำงานตอนนั้นเนี่ยมันก็คงไม่ค่อยโอเคนะครับอ่ะแล้วก็มีการกำหนดวันและเวลาที่เหมาะสมนะครับ อาทิตย์หนึ่งจะทำงานกี่วันวันไหนวันหยุด นะครับ เหมือนเหมือนอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยมันมีวันนักขัตฤกษ์อะไรเงี้ยตกลงจะหยุดไม่หยุดอะไรเงี้ยเพราะเขาประกาศให้สงกรานต์หยุดแต่วันอื่นหยุดไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย ฉะนั้นอันเนี้ยหัวหน้าก็จะต้องเป็นคนเตรียมผู้นี้ดีๆกำหนดวันกำหนดเวลาให้เคลียร์ลูกน้องหน้าที่ลูกน้องคืออะไรครับ ปฏิบัติตามงานตามเวลาที่กำหนดนะครับกรณีที่ต้องเข้ามาสำนักงานคืองานบางอย่างมันมันอยู่ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ครับบางทีก็ต้องมาออฟฟิศบ้าง นะครับก็ต้องแจ้งหัวหน้าก็ต้องแจ้งลูกน้องให้เคลียร์นะครับหรือบางที work from home กันอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ลูกน้องอยากจะลางานนะครับนะครับเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของการสื่อสารของลูกน้องตามระเบียบมาว่าระเบียบทำยังไง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะผมคงไม่ได้อ่านให้ฟังทั้งหมดนะครับ แต่มันก็จะมีเคสให้เห็นว่าหัวหน้านะครับ ในการมอบหมายงานเนี่ยเนี่ยหัวหน้าก็ต้องให้เป้าหมายนะครับ คือคือ คืออย่างผมแชร์ในแง่ของบริษัทผมเนี่ยผมผมทำทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ work from home มาสองสามอาทิตย์แล้ว ก็ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าผมก็จะ list งานเนี่ยแหละนะครับ ง่ายๆเลย เอ่อส่งไลน์ไปแล้ว แต่ก็จะแต่แต่ก็จะบอกลูกน้องนะครับ ว่าอันไหนด่วนไม่ด่วนนะครับ ผมก็จะมีอันอันด่วนก็จะเป็นเลขหนึ่งอะไรเงี้ย จะเรียงลำดับความสำคัญออกมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย เอ่อ ต่อนะครับ ก็จะมีการรายงานความคืบหน้านะครับ การเตรียม นะครับ การเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีการทำ report พวกนี้ นะครับ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ซี พี นะครับ มีการตอบนะหน้าที่ของการสื่อสารหัวหน้าทำอะไรลูกน้องทำอะไรอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็อันนี้ ด้านขวานะครับ ด้านขวาเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ ซี พี เขาไม่ได้ อันนี้ก็เปิดเผยนะครับ ไม่ได้เป็นข้อมูลลับอะไร เป็น checklist เพื่อสำรวจเตรียมความพร้อมของการทำงานที่บ้านครับ อันนี้ก็จะแจกให้พนักงานเนี่ยนะครับ เหมือนเหมือนกับเป็น checklist เพื่อให้ ให้ให้เช็คให้มันครบนะครับ เช็คให้มันครบ นะ เอ่อ มันก็จะทำให้ลูกน้องนะครับ รู้ว่ามันต้องเตรียมอะไรบ้าง เพื่อให้ work from home ได้จริง นะครับ เนี่ยอะไรที่ผู้เป็น checklist เลยผู้บังคับบัญชาต้องต้องเช็คอะไร ลูกน้องต้องเช็คอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆอันนี้ต้องเช็คมากๆเลยคือห้องทำงานนะครับ ห้องทำงานที่เวลาเราทำงานที่บ้าน มันเอื้อให้ให้เราทำงานได้จริงไหมนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นห้อง เราเราเป็นอยู่คอนโดอะไรเงี้ยบางทีลูกเราวิ่งไปวิ่งมาเราทำงานไม่ได้เราทำงานยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องหาวิธีว่า เอ๊ะเราหรือมันจะไปทำร้านกาแฟไหมหรือจะไปทำตรงไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ